สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง GORILLA TV ด้วยนะครับผมบอกเลยนะครับสำหรับคนที่กดเข้ามาดูนะครับ ตั้งใจฟังนะครับผมเพราะว่าเราจะรับของรางวัลโคตรเยอะไอเทมถาวรนะครับผมทั้งในเกมและนอกเกมนะครับ บอกเลยนะครับคลิปนี้นะครับผม ครบเครื่องเลยนะครับผมสอนรับแล้ววิธีรับยังไงทำยังไงถึงจะได้นะครับผมมาเดี๋ยวเราไปดูกันเลย มีการแจกปืนลูกซองด้วยนะครับผมซองควง Rapper Underworld นะครับผมมาตั้งใจฟังนะครับผมห้ามกด skip นะครับผมย้ำนะครับผมใครที่อยากได้ไอเทมถาวรสายฟรีห้ามพลาดนะครับผมห้ามพลาดแม้แต่วินาทีเดียว พูดถึงปืนกระบอกนี้นะครับผมโอกาสทองมาแล้วนะครับแจกฟรีด้วยนะครับผมนี่เลยนะครับผมปืนกระบอกนี้เลยใครเร็วใครได้นะครับผมยังไม่หมดเพียงเท่านั้นนะครับ ยังมีทางด้านของ UMP อีกนะครับผมนี่เลย UMP เกอิชานะครับผมนี่เกอิชานะครับผมนี่โคตรเท่บอกเลยเจาะเกาะป้ายี่ห้อนี้ก็เจาะเกาะป้า skin นี้คืออะไรพี่ก็ไม่รู้นะเดี๋ยวขอดูแป๊บนึงนะ เจาะเกาะ2หรืออะไรอัตราการยิงหรืออะไรนะพี่ก็ไม่รู้นะจำไม่ได้แล้วนะครับผมเดี๋ยวขอดูอ๋อ damage 1อัตราการยิงนะครับผมไม่มีเจาะเกาะนะ ประมาณนี้เลยนะครับผมและมีไอเทมถาวรอีกเยอะแยะไม่ว่าจะเป็นชุดหรือบัตรสร้างห้องหรือบัตรเปลี่ยนชื่อนะครับผมก็ทั้งหมดทั้งมวลก็นี่เลยนะครับผมเดี๋ยวก็ให้ดู ก็กิจกรรมนะครับผมมันเริ่มวันที่ 2 กับ 3 เมษายนซึ่งกิจกรรมมันคล้องจองกับ การสร้างตั๋วนะครับผมบอกเลยว่า เมื่อคนดูครบ 100,000 คนเราก็จะได้ของทั้งหมดนะครับผมมีทั้งกล่องสุ่มปืนบัตรเปลี่ยนชื่อแล้วก็ชุดฟาโรห์ผู้หญิงนะครับผมพี่ก็ไม่รู้ว่าเรียกอะไรนะประมาณนี้เลยนะครับผมเมื่อยอดดูครบนะ แล้วถ้าเกิดเราไปดูเราก็ไปดูในช่อง YouTube หรอ และก็ speedrun เนี่ยคือการแข่งขันนะคือเขาจะเบรกนะครับผมแล้วก็ให้สร้างห้องให้เราเข้าไปนะครับผมเข้าไปแล้วทำอะไร เข้าไปแล้วก็ไปเนี่ยแข่งขันนะใครได้ที่1ครับได้ปืน Rapper Underworld ถาวรคนที่2ก็ได้10กล่องนะครับผมยาวมาตามที่กำหนดเลยและก็มีการดูครบนะครับก็จะได้ทางหน้าของชุดผู้หญิงฟาโรห์แล้วก็มีของพวกนี้เยอะแยะมากมายนะครับผมแต่สิ่งสำคัญเลยหัวใจหลักนะครับ เมื่อเราดูแล้วทำไมเราไม่ดูคูณ2ให้เราได้โทเค็นอีกล่ะครับผม วันนี้นะครับผมพี่ก็จะมาสอนสร้างตั๋วเข้างานลิงก์สำหรับคนที่กดลิงก์ด้านล่างสร้างตั๋ว ลิงก์ข้างล่างนะครับผมก็จะได้โทเค็นสีแดงๆแบบนี้เพิ่มไปเลยนะครับผมย้ำฟังดีๆนะครับผม พี่จะสอนสร้างตั๋วเข้างาน ถ้าเกิดเราดูการแข่งขันวันที่ 2 กับ 3 เมษายนในลิงก์นะครับผมเราก็จะได้โทเค็นเป็นการเก็บโทเค็นไปด้วย และสำหรับคนที่กดลิงก์ด้านล่างสมัครด้านล่างนะครับผมก็จะได้โทเค็นสีแดงๆแบบนี้นำไปแลกไอเทมถาวรทั้งในเกมและนอกเกมว่าจะเป็นเสื้อผ้าแฟชั่น ลิขสิทธิ์แท้จาก Free Fire Call of Duty ROV แล้วก็อะไรอีกอะโหเยอะแยะมากมายนะครับผมนี่เลยการสร้างตั๋วนะครับ เราก็ได้รับบัตรเชิญนะ มาตั้งใจนะครับผมสำหรับคนที่สนใจนะครับผมลิงก์สมัครอยู่ด้านล่าง กดลิงก์สมัครด้านล่างจะได้โทเค็นฟรีๆไปเลยนะครับผมประมาณนี้เลยนะ มาดูนะครับผมนี่เลย สำหรับคนที่กดเด้งขึ้นมานะครับ ให้กด login Facebook นะครับลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับ ผมกด login Facebook เสร็จนะครับ ติ๊กถูกทั้ง 2 ข้อนะครับผมแล้วก็กดยืนยันนะครับผมทีนี้มันจะพาเข้าไปแล้วสร้างอวตารนะครับก็เป็น Account ของเราเลยนะครับ นี่เลยก็เลือกนะครับสำหรับพี่ทำไมต้องสร้างพี่ ก็วันที่ 2 กับวันที่3ครับจะมีการแข่งขันเราก็ดูในช่องทางลิงก์นี้นะครับผมมันก็จะเป็นการเก็บโทเค็นและสิ่งสำคัญเลยสำหรับคนที่กดลิงก์ด้านล่างนะครับผมลิงก์นี้นะครับผมที่อยู่ใต้คอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะครับผมก็จะได้โทเค็นเพิ่มไปเลย 20 โทเค็นนะครับผมสามารถนำไปแลกรับของรางวัลในเกมได้นะครับผม การสร้างอวตารก็มี 3 ขั้นตอน ขั้นตอนที่ 3 นี้ก็จะสามารถเลือกแบรนด์ได้นะครับผมแบนเนอร์ว่าจะเป็น Free Fire เกม Free Fire หรือ ROV ถ้าเกิดใครเป็น Free Fire ก็เหมือนพี่ก็ได้หัวขาว ลูกตาแล้วก็กล้ามทองแล้วก็คำคมอะไรประมาณนี้นะครับผมเลือกเลยตามภาพเลยนะ ประมาณนี้ครับกดเสร็จแล้วก็กดยืนยันนะครับ 3 ขั้นตอนก็คือจบแล้วนะครับผมแล้วก็รอว่าการแข่งขันนะครับผมประมาณนี้เลย ประมาณนี้เลยนะ นี่นะครับผมแล้วก็จะมีลิงก์ของตัวเองนะครับผมก็คัดลอกลิงก์นี้เก็บไว้ดูนะครับผมดูวันที่ 2 กับวันที่ 3 ให้ดูในนี้ครับไปดู YouTube ก็ได้หรือใครไม่อยากสมัครก็ไม่เป็นไรครับแต่นะครับคนที่อยากได้ไอเทมถาวรในเกมและนอกเกมลิขสิทธิ์แท้จาก Free Fire นะครับผมไม่ว่าจะเป็นเสื้อหรืออะไรนะครับผมก็ดูในนี้ซะเพราะว่ามันจะได้โทเค็นจากตรงนี้ด้วยนะครับผมนี่เลย และสิ่งสำคัญนะครับสำหรับคนที่สมัครและกดลิงก์ด้านล่างนะก็จะได้โทเค็นเพิ่มไปเลยนะครับผมบอกเลยนะ สอนหาโทเค็นตัวนี้เลยนะครับผมสำหรับคนยังไม่ได้สมัครนะครับผมบอกเลยนะ สมัครลิงก์ด้านล่างนะครับผมพี่วางไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็กดเข้าไปสมัครเลยนะครับ นี่เลยก็จะได้โทเค็นตัวนี้เก็บสะสมไว้ พี่บางคนถามว่าเอ้ยพี่ครับพี่ครับแล้วถ้าเกิดผม เก็บโทเค็นแล้วเก็บแล้วมันจะได้จากไหนก็คือวันแข่งขันนะมันจะเป็นเวลาการดูเวลารับชม15นาทีอะไรเงี้ยคือจะเก็บโทเค็นไปเรื่อย แต่สำหรับการสมัครก็ได้โทเค็นด้วยนะครับผมใครที่กดลิงก์ด้านล่างนะครับก็จะได้โทเค็นประมาณเกือบ50โทเค็นนะครับสตาร์ทเลย ก็นำมาแลกของรางวัลตรงนี้เลยนะครับผมเอายกตัวอย่างอะไรดีนะ Free Fire ก็มีเสื้อราชาหล่อเท่เสื้อพี่มุกนะครับหรือเสื้อแบนเนอร์จาก Free Fire นะครับผมนี่เห็นไหมมี ชุดของรางวัลบัตรตั๋ว บัตร สุ่ม ปืนบัตรอีโวอะไรเงี้ยตาล่าสังหารอะไรอย่างงี้อันนี้คือของ Free Fire นะครับผม ยังไม่หมดเพียงนี้ยังมีอีกนะครับผมคือของกำลังเติมเรื่อยๆนะครับผมยังมีของ ROV อีกนะครับผม ROV ก็จะเป็น skin ระดับ Legend นะครับผมเสื้อแบนเนอร์อะไรแก้วน้ำเยติหมวกเมิกนะครับมีหมดเลยนะครับผมหรือจะเป็นทางด้านของ Call of Duty ก็มีนะครับผม พี่กด Call of Duty แป๊บหนึ่งนะ Call of Duty นะครับผมก็จะมีเสื้อ hood เห็นไหมแล้วก็อะไรหมวกอะไรเงี้ยโหโคตรเยอะบอกเลยนะครับผมคือในเมื่อเราจะดูการแข่งขันทั้งทีไปดูใน YouTube เฉยๆใช่ไหมก็มาดูในลิงก์นี้นะครับผมก็ เก็บโทเค็นในลิงก์นี้เพื่อไปแลกของรางวัลในลิงก์นี้ใน เว็บไซต์นี้อีกด้วยนะครับผมก็บอกเลยนะว่าคือโคตรคุ้มค่าบอกเลยและสำหรับคนที่ยังไม่ได้สมัครนะครับผมพี่ขอบอกเลยนะครับ ลิงก์สมัครอยู่ด้านล่างลิงก์นี้นะครับผมสำหรับคนที่กดเข้าไปนะจะได้โทเค็นฟรีๆไปเลยนะครับผมประมาณเกือบ60โทเค็นนะครับผมย้ำนะครับผม ลิงก์สมัครอยู่ด้านล่างใครที่กดลิงก์สมัครด้านล่างนะครับจะได้โทเค็นไปเลยฟรีๆเกือบ 40-50 โทเค็นนะครับผมประมาณนี้เลยแล้วเราเดี๋ยวเราไปลุยกันนะครับผมวันที่2ที่3เมษายนนี้กับ Garena World นั่นเองนะครับผมนี่เลยสร้างตั๋ว ถ้ากดตรงนี้เราจะไม่ได้นะครับผมก็คือให้กดเอาจริงๆอ่ะถ้าเกิดฟังพี่นะคือกดลิงก์ด้านล่างของพี่นะได้โทเค็นเพิ่มด้วยนะครับผมก็บวกไปเลยนะครับผมนำมาแลกของรางวัลทั้งในเกมหน้าเว็บนะครับผมและให้ส่งเข้า ID เราหรือจะส่งมาที่บ้านเราเป็นเสื้อใครอยากได้เสื้อก็แลกเสื้อนะครับผมแล้วก็ชุดฟาโรตัวนี้นะครับผมเป็นชุดผู้หญิงนะก็เมื่อต้องยอดคนดูใช่ไหมคือกิจกรรมมันเกี่ยวกับการดูใช่ไหมก็มันดันสอดคล้องกับ Garena World พอดีก็คือเป็นงานแข่งขันครั้งยิ่งใหญ่ระดับประเทศนะครับก็ขอทุกคนนะครับผมกดสมัครลิงก์สร้างตั๋วเข้างานนะครับผมแล้วไปดูในนั้นดีกว่าแล้วก็จะได้โทเค็นนำมาแลกของต่างๆดูดิได้ทั้งปืนได้ทั้งชุดฟาโรห์ได้ทั้งชุดได้ทั้งเสื้อได้อะไรโหเยอะแยะมากมายได้ skin ROV ด้วยโอ้โหงานนี้ห้ามพลาดนะครับผมบอกเลยนะครับผม ก็อย่าลืมนะครับผมลิงก์สมัครอยู่ด้านล่างสำหรับคนที่กดลิงก์สมัครด้านล่างก็จะได้โทเค็นไปเลยฟรีๆนะครับผมประมาณ เกือบ50โทเค็น60โทเค็นนะครับผมย้ำนะครับผมอย่าลืมสมัครกันนะครับผม พี่ก็นำสิ่งดีๆมานำเสนอนะครับผมก็อยากให้ทุกคนได้ไอเทมถาวรฟรีเนาะ อยู่กับพี่มานานแล้วนะครับผมพี่ก็บอกสิ่งดีๆนะครับผมบอกเลยนะอย่าลืมกดสมัครกันนะครับผมหรือปืนแรปเปอร์เดอะเวิลด์กระบอกนี้เป็นของน้องก็ตอน speed rush นะครับผมก็คือกดเข้าไปเล่นเลยนะครับผมเนี่ยเป็นเกี่ยวกับการเก็บโทเค็นเราดูช่องทางนี้ดีกว่าอย่าลืมนะครับผมลิงก์สมัครอยู่ด้านล่างสำหรับคนที่กดลิงก์สมัครด้านล่างนะครับผมสร้างตั๋วอวตารนะครับจะได้โทเค็นไปเลยฟรีๆนะครับผม40โทเค็นนะครับผม40-50โทเค็นเนี่ยจำไม่ได้แล้วก็นำมาแลกชุดแลกตั๋วแลกอะไรก็ว่ากันไปนะครับผม3ขั้นตอนในง่ายๆเนาะย้ำสำหรับคนที่อยากได้โทเค็นฟรีๆนะลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับผมกดสมัครเลยนะครับผมได้ไปเลยฟรีๆนะครับผมก็พี่ก็เป็นตัวแทนนะครับผมประมาณนี้เลยเชิญทุกคนมาดูนะครับผมพอดูครบเสร็จเราก็ได้ไอเทมยกเซิร์ฟอันนี้ก็คือเป็นความร่วมมือนะครับผมคือได้2ต่อเลยนะครับผมและกิจกรรม BTS นะนี่ประมาณนี้เลยเอาคร่าวๆดูไปก่อนนะครับผมก็ยังไม่มาอีก2วันมานะครับผมแต่สิ่งสำคัญเลยนะพี่บอกเลยนะ สมัครเถอะครับผมสมัครตั๋วเข้างานไว้นะครับผมเผื่อแบบว่าเราไปดูแล้วก็ได้โทเค็นนะมันสามารถแลกทางด้านของตั๋วเต๋อชุดเชิ้ตอะไรอย่างเงี้ยได้เยอะแยะเลยนะครับผมพี่บอกเลย แล้วโทเค็นได้พี่ผมกดแล้วโทเค็นไม่ขึ้นพี่บอกเลยนะครับผมสำหรับคนที่ดูคลิปนี้นะครับผมกดลิงก์ดาวน์โหลดข้างล่างเนี่ยสมัครใต้คอมเมนต์เนี่ย ใต้คอมเมนต์เนี่ยใต้คลิปนี้นะบอกเลยได้โทเค็นไปเลยฟรีๆเกือบ60โทเค็นนะครับผมประมาณนี้เลยนะครับผม ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยนะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวเราก็เกมตัวพี่ก็เกมตัวแล้วนะครับผมวันที่ 2-3 เมษายนนี้เดี๋ยวลุยเลยนะครับผมทำ quest เก็บโทเค็นสีแดงโทเค็น Garena นะครับผมนำไปแลกเสื้อ Call of Duty ดีไหมหรือจะเป็นเสื้อ Free Fire หรือจะเป็นเสื้อ ROV ก็แล้วแต่ทุกคนชอบนะครับผมก็ประมาณนี้เลยก็อย่าลืม กดสมัครครับลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ด้านล่างสมัครลิงก์สมัครตั๋วเข้างานอยู่ด้านล่างใครที่กดลิงก์นี้นะครับผมก็จะได้โทเค็น Garena ไปเลยฟรีนะครับเกือบ60โทเค็นนะครับผมประมาณนี้เลย โอเคเจอกันคลิปต่อไปครับผม